เมื่อฝ่ายหญิงตั้งครรภ์จึงเกิดปัญหาตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นความเครียด ความไม่พร้อม ความยากลำบากในการสร้างครอบครัวใหม่อย่างฉับพลัน กลายเป็นข้ออ้างนำไปสู่ความไม่รับผิดชอบต่อเด็กในรูปแบบต่างๆ ผมไม่เห็นด้วยกับการทำแท้ง เพราะถือเป็นการละเมิดชีวิตของเด็ก เป็นความรุนแรงต่อแม่และเด็กอย่างที่สุด แต่มีเพียง2กรณีที่ควรได้รับการยกเว้นคือ หากการตั้งครรภ์นั้นเกิดขึ้นเพราะถูกข่มขืน หรือการตั้งครรภ์นั้นจะเป็นอันตรายต่อชีวิตผู้หญิงที่ตั้งครรภ์หรือเด็กในครรภ์เท่านั้น จึงพอจะยอมรับเรื่องการทำแท้งได้บ้าง แต่ที่รับไม่ได้เลยในขณะนี้ คือทำไมผู้หญิงตั้งครรภ์ขึ้นมาแล้ว จึงต้องรับภาระทั้งหมดอยู่เพียงฝ่ายเดียว โดยที่ฝ่ายชายได้เข้ามาร่วมแบกรับภาระน้อยมาก กลายเป็นว่านอกจากธรรมชาติจะให้ฝ่ายหญิงอุ้มท้องฝ่ายเดียวแล้ว สังคมในวันนี้ยังปล่อยให้ภาระปัญหาทั้งหมดตกอยู่กับผู้หญิงฝ่ายเดียวอีกด้วย ปัญหาที่ว่าหากไม่ทำแท้งจะเลี้ยงดูเด็กที่เกิดขึ้นมาได้อย่างไร จะอยู่ในสังคมอย่างไร จะตัดสินใจทำแท้งหรือไม่ทำแท้ง ทั้งหมดดูจะกลายเป็นความเครียดของผู้หญิงเท่านั้น ผมคิดว่าเราจะปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว ควรจะต้องมีกฎหมายที่บังคับให้ฝ่ายชายมีความรับผิดชอบมากกว่านี้ และมีมาตรการที่เอื้ออำนวยให้ชายหญิง มีความรับผิดชอบร่วมกัน เพราะปัจจุบันเทคโนโลยีพัฒนาไปมาก เช่น การตรวจ DNA ที่สามารถนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้เพื่อจะสร้างความรับผิดชอบร่วมกัน สร้างความรับผิดชอบในเรื่องเพศสัมพันธ์ และความรับผิดชอบต่อชีวิตน้อยๆที่ถูกสร้างขึ้นมาจากคนสองคน
โอ้โหอาจารย์นี่ท่านบอกไว้เลยว่าฝ่ายชายจะต้องรับผิดชอบมากกว่านี้ และต้องมีการสอนเรื่องเพศศึกษา
ตอนนี้เนี่ยผมได้ยินสสหลายคน
ครับ
และรวมทั้งรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องบอกว่าอาจจะต้องแก้กฎหมายเพื่อให้ผู้ชายต้องรับผิดชอบมากกว่านี้
ครับ
เพราะสมัยนี้สามารถตรวจ DNA ได้ว่าท้องลูกในท้องเนี่ยมันเป็นลูกของใคร
ครับ
ไม่เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดฟิล์มกับแอนนี่
เอาละมาประเด็นตรงนี้ว่า ทีนี้การป้องกันท้องที่โดยไม่สมัครใจเนี่ย
เดี๋ยวอาจารย์ถ้าตรวจได้แล้วเนี่ยนะผู้ชายเนี่ยต้องรับผิดชอบทันทีถ้าผู้ชายไม่รับผิดชอบจะต้องถูกเล่นงานปล่อยยิ่งปล่อยให้ผู้หญิงไปทำแท้งผู้ชายต้องถูก
โอ้
มีต้นทุนมีภาระด้วยตัวผู้ชายจะต้องโดนด้วย
โทษจำคุก3 ปีแกต้องโดน5 ปี
เพราะฉะนั้นผู้ชายจะต้องวิ่งเข้ามา อย่าเพิ่งทำแท้งได้ไหมคิดให้ดีเรามาช่วยกันคิดว่าเราจะเลี้ยงลูกของเราอย่างไง มันเริ่มดีขึ้นใช่ไหมกฎหมาย
ดี ครับ
จะลงโทษผู้ชายด้วยไม่ใช่ลงโทษแต่ผู้หญิงที่ทำแท้ง
โอ้ไม่งั้นภาระต่างๆมันไปตกอยู่กับผู้หญิงหมดเลยที่อาจารย์พูดมาเอ้ยไอ้ผู้ชายมีส่วนสำคัญอ้าวหายหัวไปไหนเนี่ย
ใช่แล้ว ถ้าช่วยกันดูแลลูกของเราโอ้ยมันจะทำให้ลดภาระของผู้หญิงลงอีกฝ่ายหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ตกลงสองทางของผู้หญิงก็อาจจะดีขึ้น
เออ
สังคมก็จะดีขึ้นใช่ไหมครับอันนั้นก็เป็นทางออกอีกทางหนึ่ง
เออ ครับ เอาละคำถามที่ผมถามอาจารย์จะต้องคลายปมหน่อย ก็ไอการตั้งท้องโดยไม่สมัครใจเนี่ยเราจะป้องกันยังไง
คือผมคิดว่าป้องกันเนี่ยจะต้องให้ผู้หญิงและผู้ชาย รู้จักเรื่อง safe sex safe ก็แปลว่าปลอดภัย
ครับ
และคำว่าปลอดภัยก็คือไม่ติดโรคและไม่ตั้งครรภ์
อือฮึ
รู้จักใช้การป้องกันถุงยางอนามัย
ครับ
ถ้าไม่ชอบถุงยางอนามัยไม่คุมกำเนิดก็ต้องคุมกำหนัด
อ๋อ
มันก็มีอยู่สองอย่าง
อ๋อ
ถ้าเราคุมกำหนัดไม่ได้ก็ต้องคุมกำเนิดมันก็จะต้องรู้จักว่ามันมีอย่างนี้
เออ
ไม่ใช่ปล่อยให้สถานการณ์พาไป
อ๋อ
ที่สอนเพศศึกษากันทุกวันนี้สอนแต่เพียงสรีระผู้หญิงผู้ชายเป็นอย่างไรอวัยวะ
อวัยวะเพศเป็นยังไงของผู้ชายเป็นยังไงของผู้หญิงเป็นยังไงมีความต้องการทางเพศเป็นยังไงเวลาจะมีลูกเป็นยังไงนี่คือเพศศึกษา
มันผสมพันธุ์กันยังไงสเปิร์มมันวิ่งยังไงวิ่งเข้าไปเจอกับไข่ยังไง นั่นเพศศึกษาไม่พอ
อ๋อมันเหมือนสรีระธรรมดาธรรมดา
และวิธีการร่วมเพศด้วยซ้ำ
อ๋อ
แต่มันควรจะต้องสอนถึงความสัมพันธ์ระหว่างผู้หญิงผู้ชาย
ครับ
การสื่อสารระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย ผู้ชายจะต้องรู้จักผู้หญิงมากขึ้นผู้หญิงจะต้องรู้จักธรรมชาติของผู้ชายมากขึ้น
ครับ
เพราะธรรมชาติของผู้ชายเนี่ยลองจับมือถือแขนโอบกอดแล้วใจมันนึกไปเรื่องอย่างว่า มันจะชวนลากเข้าประตูสวรรค์ลูกเดียวเลย
อ๋อ
นั่นคือสันดานผู้ชายและธรรมชาติมันสร้างผู้ชายมาอย่างนั้น
ผู้หญิงต้องรู้ทัน
ต้องรู้ทัน แต่ผู้หญิงเนี่ยเขามักจะ ต้องการความอบอุ่นโรแมนติก
อ๋อ
จับมือถือแขนเขาก็คิดแค่นั้นว่าโอ๊ยมันได้บรรยากาศความรู้สึกที่ดีนะอบอุ่น
เอ่อ
แต่หารู้ไหมว่าไอ้เสือนี่แม่งคิดถึงประตูสวรรค์แล้ว
คิดถึงเตียงนอนแล้ว
จะลากไปแล้ว
อ๋อ
ตกลงผู้หญิงต้องรู้ทันว่าธรรมชาติเขาเป็นอย่างนี้เองเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้มันถึงสถานการณ์อย่างนั้น
อ๋อ
ต้องรู้จักตัดไฟแต่ต้นลมรู้จักพูดรู้จักปฏิเสธ 1.1 อย่างนี้เป็นต้น
อ๋อ
และผู้ชายก็ต้องรู้จักผู้หญิงว่าผู้หญิงเนี่ยธรรมชาติเขาไม่เหมือนเรานะไอเราเนี่ยไปนึกถึงจะยิงประตูเขาบอกว่าเฮ้ยกูไม่เคยคิดจะให้มึงยิงประตูซะหน่อย
อ๋อ อ่า อ่า
มึงเห็นกูเป็นโถชักโครกหรือไง
อ่า
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะคุณเห็นเราเป็นโถชักโครกพอเวลามึงเกิดทุกข์มึงมาปลดทุกข์กับกูเห็นกูเป็นโถชักโครกได้ยังไง
เพราะอะไร อ๋อ เออ
ผู้หญิงต้องรู้จัก รู้เท่าทันผู้ชายก็ต้องรู้เท่าทันผู้หญิงว่าผู้หญิงเขาไม่ได้คิดอย่างเรา อย่าฉุดกระชากลากถูไปมันไม่ดี คราวนี้มันถ้ารู้จักการพูดจาการปฏิเสธ เทคนิคการปฏิเสธเรื่องนี้อย่าใช้เหตุผลในการปฏิเสธ ถ้าบอกว่า อย่าหน้าเดี๋ยวใครเขารู้เข้าผู้ชายมันจะบอกว่าไม่มีใครเขารู้หรอกเมื่อพี่อยู่กับน้องสองคนเท่านั้น